สวัสดีครับอ่าวันนี้มาดูข้าวโพดเนาะ ว่าแก่หรือยัง ดีหักข้าวโพดหรือยังนะครับวันนี้มาดูข้าวโพดเนาะ โอ้น่าจะยังไม่แก่เนาะ น่าจะยังไม่แก่ น่าจะยังไม่แก่เนี่ย อ๋อแล้วกว่าพื้นเกษาเนาะ กว่าพื้นเกษาผ่ารับผ่าเลย เมื่อผ่าแล้วพวกมึงบอ เมื่อจะผ่าแล้วจะบอบ่าเนาะ ดูครับลองดูลองแกะเนาะ ลองแกะว่ามันจะเอ่อมันจะ ดีหัก ดีหักหรือยังดีหักข้าวโพดหรือยัง โอ้น่าจะยังไม่แก่เนาะ หรือว่ายังไงว่าแก่แล้ว เราหักดูครับ อ้าวมาแล้ว หักดู มานี่ข้าวโพดข้าวโพดจุ๊ยเตนากู น่าจะแก่หรือว่ายังไงไม่รู้ หรือว่ายังไม่แก่ น่าจะเก็บไว้อีกประมาณสัก สองสามวันน่าจะ หักได้แล้วนะครับ น่าจะบอกแก่ด้วยครับมันเหนียวเหนียวอยู่เนาะ ข้างในกระดูกมันนี่ยังมีเหนียวเหนียวอยู่ยังชื้น ยังเหนียวอยู่ ยังไม่แก่ดี น่าจะไว้ประมาณสักสองสามวัน น่าจะหักได้แล้วครับ อ้าวกล้วยแก่หมดแล้ว กล้วยดีตัดแล้วเนี่ย กล้วยดีตัดแล้ว อ้าวนี่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ดั้งเดิม โอ้สวยๆงามๆดูสิ ถั่วฝักยาวด้วย
他管理呢，这可以啊。
จะเคยได้บ้า นางว่า เนอะ
你个猪呀！
เคยแล้วแค่คนนี้
ที่เดือดพอหรือเปล่าแต่อื่นเรื่อง
ท้อเนี่ย
ชอบแต่อีกที่ก็ชอบมาแล้ว
ชอมือเนี่ยมือเนี่ยชอเนี่ย